สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับคลิป Random คลิปนี้ เรามาทำคลิป Random ในหัวข้อเรื่อง คนโสดจะเจอรักเมื่อไหร่คะอ๋อนะคะ มาดูซิคลิปนี้เป็นของคนโสดนะ เรามาดูกันซิว่าคนโสดเนี่ยจะได้เจอความรักหรือยังนะคะ เฉพาะคนโสดนะไม่ว่าคุณจะโสดด้วย เหตุผลกลใดก็ช่างนะคะอ่ะก่อนอื่นขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆนับถือด้วยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เต้ยเคารพนับถือด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงด้วยนะคะ เรามาดูกันซิคนโสดจะพบรักหรือยัง คนโสดอุ๊ยกระเด็นมาเห็นไหมเห็นไหมสลับไพ่อยู่แล้วกระเด็นมาเอาเลยอ่ะ คนโสดจะพบรักหรือยังพบสิ The Lover มาอ่ะ Lover Lover ค่ะแม่ ใบที่หนึ่งมาแล้วนะ คนโสดนะคะ คุณจะโสดด้วยหนึ่งการเลิกราก็ถือว่าโสดนะ เลิกราอย่าร้างทิ้งขว้างหรือยังไม่มีใครเลยก็ได้นะคะเอาเฉพาะคนโสดคนโสดคนโสดจะพบรักหรือยังคะคนโสดขาจะได้สละโสดหรือยังคะคนโสดคนโสดคนโสดขอสลับไพ่ก่อนนะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะใครอยากเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์ ID แม่เต้ย99มานะคะอ่ะ2 3 4 5ดู5ก่อน เอา10เลยไหม เอา10เลยเนาะเดี๋ยวขอสลับไพ่อีกนิดนึงมาดูกันนะคนโสดคนโสดขาเราจะได้พบรักกันหรือยังคะจะได้สละโสดกันหรือยังคะคนโสดทั้งหลายบรรดาคนโสดหนุ่มโสดสาวโสดทั้งหลายนะคะ โสดเลิกกันก็เรียกว่าโสดนะคะ คือไม่มีแฟนน่ะไม่มีคู่อ่ะไม่มีสามีภรรยานั่นแหละเรียกว่าโสด อ่ะมีปัญหากันแยกทางกันอยู่ก็เรียกว่าโสดนะถือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันโอเคไหมอ่ะคนโสดจะได้พบรักไหมเร็วๆนี้ นะคะดวงคนโสดจะได้พบรักไหมคะเร็วๆนี้ นะคะนะคะนะคะ10 ใบก่อน The Lover มาเปิดปฐมบรมฤกษ์เลยนะคะดีมากเลย <laughs> ดูซิว่าไพ่ประกอบจะเป็นอย่างไรเอ่ยคนโสดทั้งร้ายแร เครียด แสดงว่าคุณเนี่ยมีปัญหาความรักอ๋อนะก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาความรักรักแทรกรักซ้อนรักสามเศร้ารักตัวเลือกรักทางผ่านรักอะไรก็ช่างที่มันทำให้เครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับหรือไม่มีปัญหาความรักหรอกค่ะแม่หนูไม่มีแฟนแต่หนูอยากมีแฟนมันไม่มีสักทีมันเลยทำให้หนูเครียดโอ้อย่างนี้ก็เป็นได้ นะคะได้หลายรูปแบบ ราชาไม้เท้า อุ้ยราชาไม้เท้าเด็กถ้วยเนี่ย ถ้าคุณไปขอพรเรื่องความรักเอาไว้นะคุณมีโอกาสจะได้พรเรื่องความรักเลยนะ นั่นไง ความรักกำลังเข้ามาอะ คือ The Lover มาแล้วก็สองถ้วยมาเนี่ยมันมีเรื่องเครียดนิดนึงอะเรามาดูกันซิว่าคุณจะได้สละโสดเร็วๆนี้เนี่ยกับใครกับใคร ชีเป็นใครหล่อนเป็นใครเนี่ย The Emperor อุ้ยผู้ใหญ่ใจดี ราชาดาบ เด็กถือเหรียญ คนโสดขาจะได้สละโสดหรือยังคะอุ้ยคุณไปขอพรเรื่องความรักมาเนี่ยคุณจะได้แล้วนะคุณกำลังจะได้พรเรื่องความรักก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีปัญหาคุณมีปัญหาคุณถ้าก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความรักมีปัญหาเรื่องความรักด้วยเหตุผลกลใดกรณีใดๆก็ช่างนะคะคือเหมือนกับว่าความรักกำลังจะวิ่งเข้าหาคุณเด้อนะคะความรักค่อยๆพัฒนา มีการพัฒนาในเรื่องความรักถ้าคุณรอความรักอนาคตระยะอันใกล้ความรักจะเดินทางมาหาคุณนะคะจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเรื่องความรักโอ้นะโอ้นะคุณขอพรเรื่องความรักไว้หรือเปล่านะคะรักนี้จะมั่นคงด้วยนะความรักที่มั่นคงความรักที่ดีงามความรักที่มันเหมือนว่า ชัดเจนนะเพราะว่า Emperor มานะแล้วก็ราชาดาบมาเนาะอ่ะดูหน่อย คนโสดจะได้สละโสดไหมคะคนโสดจะมีแฟนไหมจะมีคู่ไหมเร็วๆนี้คะแม่ขาจะได้สละโสดไหมคนโสดขา มาค่ะมีค่ะ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณเกิดขึ้นในเรื่องความรักถ้าก่อนหน้านี้คุณมีรักมีปัญหารักซ้อนรักซ้อนรักอะไรก็ช่างนะคะที่มันมีปัญหาทำให้เป็น toxic ปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้าอันนี้เราจะพูดถึงเรื่องความรักเลยนะความรักคุณจะดีคุณจะมีคนเข้ามาในเรื่องความรักนะชีวิตรักคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมีการเข้าอกเข้าใจโอ้ย Temperance มา9ถ้วยมาเนาะหนึ่งดาบมาความชัดเจนจะเกิดขึ้นนะความรักจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นอะไรที่มันลังเลไม่แน่ใจวิตกกังวลต่างๆโอ้ย ไพ่ดาบเนี่ยคือไพ่ราชาไพ่ราชินีน่ะราชินีดาบราชาดาบหนึ่งดาบเนี่ยเหมือนว่าหนึ่งเลยคุณมีปัญหา นะมีโอกาสเคลียร์กันนะคะคนสำหรับคู่ที่มีปัญหากันคู่ที่มันเหมือนว่า ยังเลิกกันจะเลิกไม่เลิกแหล่หรือว่าแยกกันอยู่เนี่ยมันมีโอกาสเคลียร์กันนะเพราะว่าอะไรคะ6เหรียญมา6เหรียญมาเลยมีโอกาสเคลียร์มีโอกาสเคลียร์ปัญหาหัวใจกันนะในเรื่องความรักนะคะอันนี้เราดูเฉพาะเรื่องความรักนะเราจะไม่แตกหน่อแตกแขนงไปที่อื่นนะคะดวงคนโสดเรื่องความรักดวงคนโสดในเรื่องความรักนะคะเอาเฉพาะคนโสดนะ คนที่แยกกันอยู่ก็ถือว่าโสด คนที่หย่าร้างกันไป คนที่มีปัญหากันไป หรือคนโสดที่ไม่มีคู่เลย ไม่มีปัญหามาก่อนเลย คุณจะพบไหมพบ คุณจะพบนะสำหรับคนโสดที่ไม่มีคู่เลยเนี่ย จะพบคนที่ใจดีนะ จะพบคนที่ใจดี คนที่มีการให้และการรับเสมอกันนะคะ แล้วเขาบอกว่า เหมือนกับว่าเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะ อะไรที่มันไม่ชัดเจนในเรื่องความรักเนี่ย มันก็จะชัดเจนขึ้นนะ คุณจะได้รับความชัดเจนในเรื่องความรักขึ้นนะ แล้วก็อาจจะเจอคนที่เหมือนกับเจ้าชู้ แต่ก็ไม่เจ้าชู้นะ เป็นคนใจดี เป็นคนใจดีนี่ไงหนึ่งเหรียญความรักครั้งใหม่บังก่อเกิดประเปิดบังก่อเกิดมาแน่นอนนะคะหนึ่งเหรียญอ่ะ Six of Wands หกไม้เท้าอ่ะความสำเร็จชัยชนะ victory ความรักที่ประสบความสุขความสำเร็จความรักใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ The High Priestess ช่วงนี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์รักทรหดรักอดทน รักที่มีความแตกต่าง รักระยะทางหรือรักที่มันต่างกัน รักที่มันต่างกันมันจะต้องมีเรื่องให้ตัดสินใจนี่ไง นี่ไง มันจะมีเรื่องให้ตัดสินใจอ๋อบางคนมีโอกาสนะ เกี่ยวกับรักเก่าๆที่มีปัญหานะ รักที่มันแยกย้ายแยกลากันไปเนี่ยมีโอกาสเคลียร์ใจกันนะ ในบรรดาความรักต่างๆ ที่มันก่อนหน้านี้มันไม่ชัดเจนสถานะคลุมเครือ ต่อสู้หรือมีความแตกต่างในเรื่องวัฒนธรรมเรื่องชาติศาสนาเรื่องภาษาต่างอายุต่างวัยอะไรอย่างนี้ก็ได้อะไรก็ได้ที่มันมีความต่างกันเกิดขึ้นเนี่ย มันกำลังจะมีเข้ามานะ มันจะมีเรื่องความรักให้คุณจะต้องตัดสินใจนะ บางคนเนี่ย นะ บางคนบอกได้เลยมีทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามาในเวลาใกล้เคียงกันนะคุณต้องเลือกต้องตัดสินใจ แล้วหนูจะเลือกยังไงล่ะคะ คุณแม่หนูก็เลือกไปสิลูก หนูรักใครชอบใครอ่ะ เลือกตามที่ใจเราปรารถนาโอเคไหมคะ อีก5ใบดูซิว่ายังไง ราชินีถือไม้ราชาถือไม้นี่ไง คือมันเหมือนว่านี่ไงรักคุณมีปัญหาแน่นอนคนเก่ามีโอกาสกลับมานะหรือถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เอาคนเก่าแล้วหนูเอาคนใหม่มีไหมแม่มีคนใหม่ก็มีนะคนที่จะมาดามใจเคลียร์ใจคุณเนี่ยก็มีคนเก่าก็จะมาวนเวียนด้วยคนใหม่ก็จะมาแวะเวียนด้วยประมาณนี้คุณไปขอพรมานะบางคนเนี่ยไปขอพรบนบานศาลกล่าวให้ความรักที่มันมีปัญหา มาคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือว่ามีโอกาสมาบรรจบพบเจอกันนะมีโอกาสได้ไม่โสดแล้วนะจะไม่ต้องโสดแล้วนะต่อไปเนี้ยและอีกอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่า อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่ารักเนี้ยจะเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นนี่ไงมาจริงๆอัศวินถ้วย Knight of Cup เนี่ย The Magician Knight of Cup รักจะเกิดขึ้นดังปาฏิหาริย์จะมีคนมาดามจิตดามใจให้คุณนะบางคนได้คนใหม่ๆเลยนะได้คนใหม่ๆเลยหรือว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่อะไรคะพูดถึงเรื่องคุณไปขอพรมามีไง The Star มาแล้วอ่ะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เพิ่งอกหักมาเพิ่งเลิกกับแฟนมาเพิ่งหย่าร้างกันมาอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วก็มาคุณก็เหมือนกันเขาก็ได้คุณก็ได้ที่เพิ่งเลิกกันมากับใครสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอกันอะไรทำนองนี้เนี่ยมีจริงๆนะคนโสดคุณจะไม่ได้โสดแล้วนะคุณจะได้สละโสดแล้วนะดวงคนโสดจะได้สละโสดไหมคะได้สิเอาใหม่ดูใหม่นะเดี๋ยวขอใหม่ ดวงคนโสดจะได้สละโสดไหมคะได้สิคะในเร็วๆนี้ในเร็วๆนี้นะคะ คนคนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นทั้งคนเก่าและคนใหม่ก็ได้นะแล้วแต่บุญธรรมกรรมแต่งเนาะบางคนดูกันไปเนี่ยมันมีคนใหม่มานะแม่ขาก็ด้านกลับไปดีกับคนเก่าซะก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็ได้หรอได้ค่ะเพราะว่ายังไงหรอบุญธรรมกรรมแต่งวาสนาคู่กันแล้วไม่แคล้วกันมันก็เวียนกลับมาเจอกันอีกกลับมาตกลงปรงใจใช้ชีวิตร่วมกันอีกก็เป็นได้อย่างนี้ก็เป็นได้นะคะทุกอย่างมีการเริ่มต้นใหม่ได้นะคะจงเปิดใจนะจงเปิดใจแล้วให้กำลังใจตัวเองแล้วอย่าดูถูกตัวเองนะว่าเราคงไม่มีแล้วแหละเราคงไม่ได้แล้วแหละไม่หวังแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนทุกคนเกิดมาต้องมีความหวังเพื่อบรรทัดฐานแห่งความสุขในชีวิตของเรานะคะโอเคไหมให้กำลังใจตัวเองนะเราอย่าไปใจฝ่อว่าเอ้ยเลิกกับคนเก่าไปแล้วเนี่ยเราไม่มีทางได้คนใหม่แล้วเราอย่าไปปิดกั้นตัวเองขนาดนั้นนะคะโอกาสใหม่ๆยังมีโอกาสดีๆมีให้กับคนที่เปิดใจเสมอโอเคไหม เรามาดูใบต่อไปกันนะคะ คนโสดจะได้สละโสดไหมในเร็วๆนี้เนี่ยคนโสดเนี่ยดูเหมือนว่าได้นะเรามาดูมาตอกย้ำความชัดเจนขอ6ใบก่อนนะคะคุณแม่ขา8เหรียญ1เลยอาจจะเจอกันในที่ทำงานหรือ2คนคนนั้นเนี่ยที่กำลังจะเข้ามาเป็นคู่ของคุณเนี่ยเขาอาจจะกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างใดที่จะเข้ามาหรือแสดงตัวให้คุณได้รู้เห็นแล้วเป็นคนมีเงินนะเป็นคนขยันด้วยนะ10ดาบนะอ่ะ หมดแล้วซึ่งปัญหานะคุณไม่ต้องกลัวแล้วนะ 10 ดาบคืออาจจะเป็นคนเก่าๆที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดรวดร้าวระทมจิตระทมใจกันไปนะคุณทำเขาเจ็บหรือเขาทำคุณเจ็บก็ได้สลับได้มีได้ทั้งสองเคสนะคะ นั่นแหละนะคะ The Devil มันเป็นบ่วงที่คุณห่างกันไม่ได้มันเป็นอะไรที่คุณหนึ่งเลย Devil ใบเนี้ยหนึ่งเลยบ่วงซาตาน <laughs> บ่วงซาตานอาฆาตไม่ใช่มันเป็นบ่วงความรักบ่วงเสน่หาบ่วงความรุ่มหลงเป็นบ่วงที่ยังยึดติดหลุดออกจากกันไม่ได้เนี่ย มันเป็นแบบนี้นะสิมันเจ็บอยู่มันยังเป็นบ่วงอยู่ที่รัดตึงกันโอ้ยเขามีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณนะเนี่ยเข้ามาง้อมาขอคืนดีติดต่อสื่อสารมาเร็วๆนี้โอ้น่ะนั่นไงนั่นไงดวงความรักดวงความรักคุณกำลังมาแล้วนะกำลังมาแล้วนะมาแบบร้อนแรงเลยแล้วคุณก็รู้สึกว่ามัน เนี่ยช่วงเนี้ยคุณจะดูดีมีเสน่ห์แล้วมีความมั่นใจเขาบอกว่าจงมั่นใจในรักนะคะจงมั่นใจในรักแล้วคุณเนี่ย ช่วงเนี้ยคุณจะดูดีมีเสน่ห์ดูดีมีเสน่ห์การเงินการงานดีกินดีอยู่ดีจนทำให้อะไรคะทำให้มีพลัง Devil ที่ปลุกขึ้นมาในตัวของคุณไงพลัง Devil ก็ใครเห็นใครรักใครทักใครชมประมาณเนี้ยดูดีจังเลยช่วงเนี้ยอะไรทำนองเนี้ยนะคะอ่ะความรักคนโสดจะได้สละโสดไหมดูเหมือนว่าจะได้สละโสดนะดูเหมือนว่าจะได้สละโสดแล้วนะมีพลังงานเก่าๆเข้ามาง้อเข้ามาติดตามเข้ามาคอยดูคุณด้วยนะหรือจะ take action อะไรสักอย่างกับคุณแล้วนะพลังงานเก่าๆที่เคยมีปัญหากันไปอย่างนี้นะคะบางคนเกิดขึ้นได้รวดเร็วบางคนก็ช้านานแล้วแต่บุญธรรมกรรมแต่งวาสนาไม่เท่ากันนะจ๊ะนะจ๊ะ2 3 4 5 6เด็ก ถือดาบ อุ๊ยเนี่ยมันจะมาจริงๆนะ จะมาจริงๆนะคุณจะต้องเลือกและตัดสินใจแล้วแหละหรือเขากำลังจะเลือกคุณอะไรสักอย่างนี่แหละนะหนึ่งเลยมันจะมีเหตุให้คุณจะต้องเลือกและตัดสินใจสองคุณกำลังจะถูกเลือกเขากำลังจะเลือกคุณอะไรทำนองเนี้ยเนี่ยจะมีการติดต่อสื่อสารหรือการเดินทางมาจากใครอ่ะ หนึ่งเลยเนี่ยคุณเนี่ย มันมีเหมือนกับว่านะ8ถ้วยใบเนี้ยเต้ยมีความรู้สึกว่าหนึ่งเลยเป็นการ return การ return จากคนที่เดินออกจากกันไปคนที่หันหลังให้กับความสัมพันธ์นั้นนะคะหรือสอง สองนะคุณได้ตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์นั้นหรือเขาได้ตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์นั้นแล้วอะไรคะคุณก็ได้ไปเจอคนใหม่เขาก็ได้ไปเจอคนใหม่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปอะไรทำนองเนี้ยนะและอีกอย่างหนึ่งนะสามกรณีที่สามมันมีการวนกลับมานะมีการวนกลับมา หรือบางคนเนี่ยออกเลยออกเลยออกเลยไม่วนกลับแล้วเอาคนใหม่ๆแล้วก็ได้ไหมคะได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันนะความรักเนี่ยจะได้สละโสดไหมได้สิเพราะว่ารอบแรกเขาขึ้นไปแล้วไง Lovers กับสองถ้วยอ่ะนะคะรอบนี้จะมาอีกไหมคะคุณแม่ขาดูกันหน่อยดูกันหน่อยสี่ดาบคนที่นิ่งๆเงียบๆคนที่หายหายไปคนที่เนี่ยช่วงนี้เนี่ยคุณจะฝันถึงกันได้นะฝันถึงกันฝันถึงโอ้ยคนที่คุณทะเลาะกันไปอ่ะเนี่ยความรักครั้งใหม่ของคุณน่ะนี่ไงสามดาบมาซ้ำการันตีรอบสองอ่ะคนที่ทำให้คุณเสียใจคนที่มีปัญหาหัวใจกันไป มีโอกาสวนกลับมาคนที่แยกย้ายกันไปมีโอกาสวนกลับมาคนที่มีปัญหาประเด็นกันไปมีโอกาสวนกลับมาหรือสองนะถ้าไม่ใช่คนเก่าของคุณก็อาจจะเป็นของคนเก่าของคนอื่นที่เขาก็มีเรื่องมีปัญหาแบบเนี้ยมาเหมือนกันอะไรทำนองเนี้ยนี่แหละนะคะโอ้ยแต่คุณรอคอยเขาอะ7เหรียญ ราชินีถ้วย1ดาบอะ ทีนี้เนี่ยถามว่าเป็นอย่างไรคะ ก็คือว่า คุณรออะไรล่ะคุณรอใครล่ะคุณจะได้ไหมโอกาสได้มีไหมมีโอกาสได้มีเลยนะคนที่คุณรอคอยคนที่คุณใฝ่หาคนที่คุณใฝ่ฝันเนี่ยโอกาสได้มีนะคะแล้วชีวิตเนี่ยหนึ่งดาบเนี่ยเขาจะทำยังไงเขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะรักของคุณเนี่ยมันมีอุปสรรคเนาะก่อนหน้านี้เขาอาจจะเข้ามาให้ความชัดเจนในความรักของคุณในครั้งนี้ดูหน่อย1 2 3 4 5 6จบเลยนะคะคุณแม่ขาสองเหรียญการวนกลับการปรับตัวเข้าหาการปรับจิตปรับใจหรือการวนกลับก็ได้นะสองเหรียญนะคะ เดทนี่ไงคุณจบสิ้นกันไปจริงๆคุณมีปัญหากันไปจริงๆคุณจบสิ้นเหมือนเดทได้จบแล้วก็เพื่อที่จะเกิดใหม่จบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ราชาถ้วยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นอัศวินถ้วยได้นะคะหรือเป็นแบบยังมีความรักให้กันไม่เพียงพอยังมีความใจดีให้กันไม่ถึงกันอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ราชาถ้วยกับราชินีถ้วยมาเห็นไหมคุณจะได้รักจริงๆได้พบความรักจริงๆ แฮงแมน มาอีกค่ะรอบสอง Hanged Man แล้วก็อะไรคะสองถ้วย True Love True รักคือคุณมีความเป็นคู่กันสูงมากนะมันเป็นอะไรที่วนกลับ Hanged Man คือการวนกลับการลืมกันไม่ได้การผูกติดกันอะนะคะ ดีไหมดี หนึ่งเลยจะมีการติดต่อผ่านเพื่อนฝูงสองจะมีสื่อมีพ่อสื่อแม่สื่ออะไรอย่างนี้เหรอพ่อสื่อแม่ชัก อย่างนี้ได้หรือสามนะสามจะเป็นความรักใหม่ๆที่เจอกันแบบในที่ทำงานหรือการติดต่อสื่อสารหรือมีคนติดต่อให้อะไรทำนองนี้ได้ด้วยนะคะคุณได้คู่แน่คนที่โสดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสองเหรียญอันเนี้ยก็คือว่ามีโอกาสนะกับคนเก่าๆที่คุณจบกันไปที่คุณเดทกันไปมีปัญหากันไปเนี่ยจะวนกลับมาจะ return นะ return นะ reunion นะมีการวนกลับนะหรือถ้าไม่มีตรงนั้นเนี่ยแต่ Hanged Man มันคือการวนกลับได้นะหรือถ้าคุณแบบไม่เอาแล้วนะคนเก่าอ่ะคนใหม่มีไหมคะแม่มีลูกมีแน่นอนนะมีแน่นอนเลยคนใหม่ก็มีเพราะเราดูเรื่องความรักอย่างเดียวนะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้สละโสดถึงเวลาแล้วที่คุณจะพบรักถึงเวลาแล้วที่คุณจะไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายถึงเวลาแล้วที่คุณจะมีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจเพื่อนนอนเพื่อนกินเพื่อนเดินเพื่อนเที่ยวเพื่อนทำงานเพื่อนที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่นั่นคือคนที่รักคุณและคนที่คุณรักนั่นเองนะคะโอเคนะคะประมาณนี้นะคะใครอยากเช็คดวงส่วนตัวแอดไลน์ดีแม่เต้ย99มาได้เลยนะคะประมาณนี้ค่ะสวัสดีจ้า